เออ มาแล้วโทรหา
เขียวมันคนละงูมา
บ่มี
ยาแก้ปวดไปเหมือนแล้วก็ไปอยู่
แสดงว่ามันผิดแน่ต้องเอาส่งโรงพยาบาลแล้ว
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิร์ทุกฐานเด้อ
มันจะไป บ่
กับส่องแม่น้องแก้มบุ๋ม
ยืนว่าซื่อๆแล้วก็ยาเอารถตัวเอง
อืม
ตายดิฉัน
ไข่จนหลุบ
ถ่ายส่งพวกหมอมันบ่ฮู้ใช่ว่าผิดหรือบ่มี
แม่นแม่นมันโซ่ซ่าเนาะสิไปรออยู่
ไปกวดต้องก่อน
เออ
มันมีผิดแห้งทำได้สิ ทำมีผิดแห้งก็เข้าห้อง รถห้องหมอส่งเลยเนาะ
นี่เขามาบ่ได้ตายบ่ได้ยังซ้ำเอ้าเอ้านี่ไงที่บอกตาย แล้วควรควร
เฮ้ย
พี่น้องสบายดีพี่น้องนี่งู
งูครบพ่อใหญ่พี่น้องเอ้ย นี่คืองูเขียวเด้อพี่น้องเด้อหางมัน
แดงนี่นั่น
หางมันแดงๆเนาะ
บางโตก็ผิดแห้งตายได้นี่นะ
แมน
เป็นบางโตมันปล่อยผิดแห้งปล่อย
เออ
นี่ก็เริ่มเคลียร์แล้วเริ่มไข่
ตะกี้น่ะไข่ได้นี่ได้นี่ไข่แต่ในล้างมือได้ตะกี้น่ะ
มันบวมมาพี่
น่ะ มันหลุบขึ้นแขนแล้วเลย อะไรจังหวะโทรถามดูเลย
ครบเฮามันบริบวมอย่างนี้
อืม
มันสกเข้าหน้าแข้งนี่
กันนั่นแหละ
ไอ้มันบวม
มันมันเป็นขาดเลยแค่นั้นแบบเดียวกันนี่
โอ้
มันแล้ว แบบงูเห่าเลยผิดแห้งผิดคอยเป็นบางโต
โอ้
แล้วก็บางโตมันเป่าผู้ผู้ออกไปแล้วมันครบมันก็บ่แห้ง
อันนี้หัวมัน
มันยังบ่ผู้กลับเขามันปล่อยเลย
โอ้
โป๊ะแบบหนึ่ง
ทางป่า
ไผ แต่แก้วงูเห่า
เออแล้วได้แล้วคนนั้น
แล้วว่าคัน
ไปตัวนี้ก่อน
แล้วว่าคันมีผิดมึงอย่างมาก่อนเฮือนดอกร้อนมีผิดแห้งดอกอันนี้เนี่ยแล้วก็เลยเอาว่า
โอ้
แต่แก้วนี่
ว่าวันพ่อตะเลิศนะเด้ ที่เรามีหวาน ว่าลูกชายแล้วเรา
อย่าหัดได้ยางตีหล่นนะบ่หัด <laughs> สิมาหัดยังตอน สิมาหัดยังตอนนี้
เลี้ยงถาดที่เอารถไปไว้ของคันหนึ่งนี่
เอาไปไหว้ไปเลย
เนี่ยไปแล้วมองมาคันนี้
มาเอาอีกแว่ล่ะ
แต่ไปเบิ่งงวด
เดินหู
รถนะลอย
เออใช่บ่ได้บ่ได้
เออ
เอาไปไว้จะมาเอาคันนี้เอาของกูไปไว้อยู่นี่
แม่ก็คือเกือบขาด
เอาเอาคันน่ะไปก่อน ไปป้าเป็นเฮือนใหม่
ป้าไม้มามันจะขับไป
เอออันนี้ก็มาเอาคันนี้
อ่า
เบิ่งเบิ่งมันสงสัย
ที่ตามไปน้ำก็ได้
ไปโลดไปแล้วเผื่อปลาลุงมา
ช่างเป็นมันอยู่ในไหน
โอ้ยกกหญ้านี่นะกกละมื่นนี่นะ
เจ้าละพัน
หมดแล้วจับกกหญ้า
คืองูเขียวที่ว่าตอดปู่ของอาเนยพี่น้องเลย
ตีมันมันบ่ตอด
อือ
เล่าอัน
มันบ่เร็ว
เพราะว่าเราเสียหญ้าเด้เราทางหญ้าเด้
จับหญ้า
จับหญ้าเลยสิจับนี่นะกระเทียมถือ
เออ
แบบพอไม้คือมันตกใจคิดว่าสิเฮ็ดหยัง
มันละกลับเลยที่เนาะเออ
กับเลิกเลิก
ว้ายเลือดว้ายเป็นย่อยสะๆแล้ว
เออ
เห็นบ่ ฟองเลือด
ปวดบ่เดี๋ยวนี้ปวดหมบๆบ่
บ่
หักไข่นะ
เขาอืม
ตอนน่ะไข่แต่ล้างมือเดี๋ยวนี้ไข่ขึ้นแขนแล้ว
อืม ไปให้
เอาเผ็ดมัน
ไปยับขึ้นยับขึ้นไปห้องหมอน่ะดีแล้วลังเทื่อแบบมาฮอดที่บัดเมื่อยแล้วเนาะ
อืม
เออ
เออนั่นแล้วนั่นแล้ว
หัวใจ หัวใจ
เออจะ
เฮาน่ะย่านแล่นเข้าขี้เฮ็ดแล้วย่านเมื่อยเฮาน่ะ
แล้วมา
เอาเผ็ดมันไป
ผิดมันแล่นใด
เออบักโลก
ของหมอคือว่านั่นนี่นะว่า
อืม
บ่มีบ่มียา
นี่ก็มีก็เพราะว่าไปกวดค่ะมันคนมันฉุกเฉินก็เพราะส่ง
มันว่าละหาก็มีได้เสียผิด
รถนั่นแหละเนาะ
โอ้ยอย่าเว้าอย่าแว่นะไปซักยาพุ่นนะ
ไปหมอ เดี๋ยวนี้เขามีแล้วแบบพรผิดพรยานั่นน่ะ
อันเป่าซื่อๆนะ เออ
มีเจ็ดทง
เก็บใส่ถุงไปแล้วเขาเจ้าก็ถามงูแนวใดแนวใดอุ้ย
อืมเขาถามนะ
อาเยืองเด้
เอางูไปกวดอยู่แล้วว่างูมีพิษหรือบ่
เออ
อืม
มีพิษ
อืม
ตอนนี้ก็ยังรอโหลดพี่น้องเอ้ยสิไป
เขาก็จะถามว่างู
โรงพยาบาลเขาสิฮู้ดอกงู
สวรรค์
ก็บ่ต่างกันกับหมา
ชนิดใดชนิดใด
อืมเขา
แล้ว
อืม
หูเนาะ
แต่หมาครบกับเจ้าก็ยังได้โตหมาไปอั่น
อืม
มันตื่นแล้วมันคาบคน
อืม
อืม
เพราะเขาไปกำมันบอก
อยู่หน้าตัวใดหน้าผู้
ปั๊บปั๊บ
หน้าเล่าแหละหน้าถง
เอ้าเขากำหญ้าเนาะไปจะเห็นมัน
ไปเห็ดมันงูนะคำบ่เห็ดมันเห็นว่าเขาเห็ดในโคกในป่านะคำมันนั่นมันกะหลีกเฮาเฮากะหลีก
อืม
อืม
มัน
อืม
แม่นอยู่ดอกคันว่าเขาเห็นเออ
นอกจากเฮาไปเหยียบมันนะมัน
มันอยากกลับเลยได้เนาะ
บ่ได้เห็น
มือบ่
เออ
บ่ได้ใส่หยังเลยเจ้าอย่าเฮ็ดอันทงมือบ่ใส่นะ
บ่ได้
มื้อหน้านะจื้อไว้ใส่ถุงมือคำเห็นนั่น
มันอยู่กับหญ้าบ่เห็นเลยเนาะมันอยู่
เออ
เออ
กัน
ทางหญ้าเนาะ
คนบ่แม่นสิสังเกตปานนั้น
เขา
เนาะ
เออ
ก็อยู่คนในป่า
พันแล้วก็กำลูกมันได้
แบบมันสีคือกันกับหญ้าคาแล้วเนาะมันก็สิบ่ไผก็สิบ่เห็นคือกันแหละ
กกละหมื่นหนึ่งกกไอ้กกนี่กกละ
หัวเพิ่นน่ะจำ
เออ
หมื่นหนึ่ง
ตัวเป็ดตั้งแต่เหยียบฉันเอา
อื
คันมันเป็นพุ่มเลยนะใบมันสลายแล้วก็กำแล้วกำแล้วก็ซับแล้ว
ม โอ้ เออเออเออ
มาก็
ใครบักกี้มามื้อนี้น่ะจักมือ
ยังดวงดีแหละเนาะลูกชายไปบ่โดนปานใด
บ่ได้ว่ารถบักสองเท่าบ่ชอบ
เออ
ดีใจนะ ขับรถก็บ่ได้เป็นซะ
เออ <laughs> ใครแต่พออาเนยมาว่าซั่น คันพออาเนยบ่มาได้พอแฮง
ยักคนเธอได้จังมา
ใครผู้ใดผู้ใดมาทัน
ลูกชายแล้วแต่เก่าบ่ได้มา
กี้แล้วมันอยู่ในเถียงเลย พ่อว่างูครบ
อืมทั้ง
หอบเข้าบ้านอีกไปเอาเงิน
โอ
ทั้ง
น้ำแม่
้
ทั้งหลานและหมอ
ของแม่กับเผาป้า
หมอโลก
ไพ่ได้จะมาวีสองมือสองคืนละวีแล้ว
มื้อนี้เขาแปลงแล้วบ่ไผนะ
ไปยังไผคือดับคำดับและดับเพิงเนาะบ้านในน่ะเนาะ
บ่อยปั๊บ
แม่บ่ลาย
ก็จะมาแต่ง
แปลงแล้ว
คำดับและดับเพิงสองมือบ้านในน่ะ
อืมอันนี้เลย
คำบ่มีไฟก็อยู่หั่นแหละ
เออสายขาดบ่
ยังบ่ได้
นี่ก็เจ้ามันขาดมันนี่
เออ
เป็นน้ำหมอกก็เจ้า
หม้อมันไฟก็เจ้าบ่เพิง
วีเบิดมือเบิดเว้นวีคนโชว์น่ะก็ดี
อืม
บ่วีก็บ่ได้สิเป็นอันอื่นดี
ได้ยินอัน
แม่น
เขาก็อันไทยแหละเออเลี้ยงแล้วว่า ว่ามันลั่นตั้งแต่ว่า ไทยบอกแปะ
ลั่นลั่นจักลั่นนะใช้ กึกกักกึกกักจักมันเป็นเข็ม ทิมเขาตัวนี้เลยลูกชาย
บ้านเขาก็เป็นงูเนาะเขาเป็นงูเห่านี่เขาเป็นอะไรเนาะ
อืม อืม
เขาเป็นงูเห่าเขาเป็นอะไรหมอเมืองหมอ
เป็นงูเห่างูหยังแห่งสิตายไว้เลย
เสีย
อลีนี่เลย
เกือบจะหอดห้องหมอสวรรค์
อือ
ไม่ ปวดค่อยๆหนึ่ง
เอ้าคงกินยาเขายาให้สองเม็ด
เขาเอายาแก้ปวดให้กินเด้ไปห้องหมอปักสองเขาเอายาแก้ปวดให้สองเม็ด และไปฮอดห้องหมอแข็งแล้วเขาเจ้าให้บอกว่า
รถนะมึงอย่าป้าถูกทีบเด้อ
กินยาแก้ปวดไปละสองเม็ด
ปวดกระโบแห้ง เอาเข้าไปไว้เฮือนเขาเอาป้าไว้น้ำตะล่างกระดุม
เป็นมีประวัติ เออบ้าน
เอา
บ่มี
เจ้าเป็นมีประวัติ
รถไปไว้แล้วไปเบิ่งงัวเด้อ
เอารถคันนี้เขาไว้เลยออกไปเบิ่งงัว
เอากันนอกบน
เออดีแต่ผู้นี้มาเนาะมื้อนี้เนาะ
อืม
อืมถึงร้านเนี่ยถึงหมอโล
โง่ยเสียงเขาบอก
ของหมอนั่น
นี่คือ เอี่ยนพี่น้องเขาเจ้าขายบ้างขายอยู่ปากทางเวบ้านน้องกรุงเด้อพี่น้องเด้อ ปลาไหลพี่น้องเอ้ย นี่คือปลาไหล แมงคามบิดตีนเรียบร้อย
อืมนะคะที่กินได้
อืม
บ่พิตีนก็ใส่กระปุกเรียบร้อยบ่ได้ย่านมันยุงบ่ได้ย่านมันเหยียบ ไปโลด
ใครอยากซื้อมาซื้อเอาเด้อ ของกินสดๆบ่ <laughs> ทุกละร้อยบ่นี่นะ
ไปหาที่
เออ
หาที่โต
ทุกห้าสิบโต
หกโตเจ็ดโตแปดโตแล้วก็ซอย
อืม
ไปบักไม้บ้านน่ะไม้ตกลงมาทับหัวนี่
โอ้ยนางของหมอกขาโหลดพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวนี้
ฮะ
เออ
ดวงบดีเลย
กินยาแก้ปวดลงไปแล้วบางใดนี่สองเม็ด
คนเฮาน่ะดวงเวลามันตกมันตก
ก็สิบ่เจ็บปานใดเพราะว่า
ไปไปเบิ่งเลยไปแก้เลยแล้ว
ผิดยาแก้ปวดแล่นเนาะป้าลุง
ตัวเมีย
เบิ
แม่
ก็ติดป้า
ดผิดยาแก้ปวดพุ่นแหล้วจังสิสิเจ็บต่อนะ
ลงจอตั้งมันกันตลอด
คิดเอียน
ยังไปเนาะ
ตะกี้น่ะไข้แต่ในหลังมือ
บ่แก้บ่วิ
เดี๋ยวนี้น่ะไข้เขาในอันสิเขาในแขนศอกแล้วป้าลุง
มันต้องมีแนวใดแนวหนึ่งเลย
เพิ่นก็เจ็บ เจ็บอยู่ก็บ่แห้งเพราะว่ากินยาแก้ปวดลงเนาะ
โตลงไปคุมจุดจึกบัดบ่ลงได้บัดคอยสูงๆนะโอ้ยยังมีบุญอยู่ว่ะ
อืม
ไปอีกสนี
ว่าคำบอกชักยา
ไปซักยาแก้ผิดแก้โคยก่อน
เออ
แล้วก็เป่าก็มาเป่าตำหลังมานี่
อีเหี้ยเลยเนี่ย
อืม
อืม
เป่ากาน้ำมา
เราจะมาเป่าน้ำดัง
มันบ่อึดดอกหมอเป่าน่ะเนาะ
อืม
หมอเป่างูน่ะ
จะหน่อยไปไปหาหมอตำหลังเขาสิว่าคือมาช้าแท้เขาสิว่า
มันบ่คือถอน
เออ
มันบ่คือถอนผิดไหน เขาถอนแล้วแบบต่อต่อต่อยังก็ยังเศร้าโลด เขาจะมาเห็นน้ำล้างนะพวกนี้
อืม แต่ที่ไล่แต่ห้องหมอนี่นะคำเป็นยังมากอะแอกแอก
โล
อืม
แอกแอกอยู่กับบทันนะแบบนี้นะ
อืม
ค่ะ
อืม
สิเป็นอะไรกูก็สิไปสวรรค์ผู้เดียวนี่ละงูกบละเคยมึง
คือสิไล่แหงแต่เนาะ บ่ได้คนเฮาคะแนนตายก็ตายแล้ว
กูนี่แหละสิลงสวรรค์ผู้เดียวนี่ตาย
ตายก็ตายเฮลี่แหละมันแบบนี้นะ
มียาละยาแล้วว่าบ่มียาก็แก้ไขให้สิเฮ็ดแบบใดก็เฮ็ดเลยสิส่งก็ส่งเลย
อืม
สิให้คนเจ็บไปหารถอยู่คะแนนตายก็ตายแล้ว
ค่ำนี่แม่ว่านะค่ำมื้อนี้ก็มื้ออื่นได้
คนมันนี่แหละ
หา
พอ
เฮ้ย
ทางออก
สามสิบ
แล้วว่า
และแสดง
แล้ว
พ้นนั่นนี่นะเฮาว่า
สิหล่อนะมันมาอีกแล้วผลนะ
มีแต่
บ่ได้แท้ๆก็ห้าพันก็เอาแล้ว
บ่
ไปซื้อมาให้ร้อยสามสิบนะหลับอยู่พันโต
ให้รถไปจอดเลยโอ้ยมาเลย
อืม เด้เด้น่ะมาแล้วมาแล้วลาดน้ำ
เปลี่ยนมันไปนะอ้อมบ่ครับ
<laughs> ที่หล่อแมงคามเด้ออันเฮาก็เคยมาขายพี่น้องเอ้ยโลดจอดละม่วนม่วน
ปลาไหลก็มีปลาไหลหน้า
ใส่อะไรน่ะ
หกสิบแซ่บได้น่ะคนปลาไหลเนี่ยอ้อมบ่ครับพักไหล
ที่รออะไรนี่พอเห็นอันนี้นะ
อันนั้นร้อยละเก้าหา
ฮะ
อันนั้นนะห้าสิบกระปุกหนึ่งนะ
บ่แม่นร้อยละเท่าไหร่
ร้อยละห้าสิบอันนั้นนะ
ซื้อมาขายขาย
มีแต่ชื่อกินอย่างเดียว
เอาอะไรพี่น้องไว้คลิปนี้ก็ขอเก็บภาพไว้เพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่องแม่
บักป้อมสิโทรถามเอาคำก่อน
ถามว่าอย่างไร
น้องแก้มบุ๋มเด้อพี่น้อง
สิถามเอาคำมีบ่
อยู่โรงพยาบาลนะครับผมมีก็ไปเป่านี่แหละเออ
เออ
สบาย
บอกเออถาม
เดี๋ยวมาสิโทรกลับมาดอกมัน
ครับผมมีก็ไปเป่าถ้าโรงพยาบาลผมมีกันถึงแล้วอย่าไป